เป็นยังไงบ้างกลไกนี้มันจะช่วยทำให้เสียงของเด็กนั้นไปถึงผู้ใหญ่ไปถึงรัฐบาลจริง ๆ หรือเปล่าคะ
จริงๆนี่อาจจะเป็นก้าวแรกที่ดีครับสำหรับการเริ่มต้นประชาธิปไตยในระดับเยาวชนครับทีนี้ทางรายการของเรานะครับได้รวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมแล้วนะครับว่าผู้ชนะการเลือกตั้งแคนดิเดตของประธานสภาเด็กกรุงเทพมหานครนี้มีนโยบายมีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้างชวนมาติดตามกันนะครับจากที่ทุกคนเห็นอยู่บนจอนะครับจะเห็นได้ว่าอันดับหนึ่งมาเลยนะครับก็คือเรื่องของนโยบายด้านการศึกษาและการเรียนรู้นะครับก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าแคนดิเดตเหล่านี้ก็ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่นะครับโดยประเด็นที่พวกเขาอยากจะให้มีการเพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ที่จะให้พวกเขาสามารถส่งเสริมทักษะและก็แสดงความสามารถของพวกเขารวมไปถึงการสร้างหลักสูตรที่นอกเหนือไปจากความรู้เชิงวิชาการเพียงเดียวครับเรื่องที่2รองลงมาครับก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมของเยาวชนในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็การให้เป็นกระบอกเสียงครับโดยผู้ชนะการเลือกตั้งเหล่านี้มองครับว่าเสียงของเด็กๆและเยาวชนนั้นมีความสำคัญมากครับในการออกแบบนโยบายของเมืองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหายาเสพติดเรื่องของปัญหาความเท่าเทียมความหลากหลายรวมถึงปัญหาสุขภาพกายและใจด้วยปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดจำเป็นที่จะต้องรับฟังมุมมองใหม่ๆจากคนรุ่นใหม่เพื่อที่ทางภาครัฐจะได้นำไปออกแบบนโยบายได้อย่างตอบโจทย์และตรงจุดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการรับฟังเสียงของเด็กๆมากขึ้นนะคะ แต่ว่ากลไกเหล่านี้มันจะไปถึงผู้ใหญ่ได้ยังไง มันจะมีประสิทธิภาพไหม เด็กๆเขามีวิธีการในการนำเสนอข้อมูลหรือว่าความคิดเห็นของพวกเขาแบบไหนบ้างคะ
ครับผมจริงๆแล้วตัวของสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครฮะก็ถือว่าเป็นกลไกที่ดีครับแต่ว่าอาจจะยังมีบางข้อจำกัดอยู่บ้างครับก็คือเรื่องของการที่สมาชิกเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกิน 25 ปีแล้วก็ต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในกทมด้วยแต่ว่าอย่างที่คุณนุ่นเห็นครับว่ากรุงเทพของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อนแล้วก็หลากหลายมากๆเลยดังนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ที่จะให้คนอื่นๆได้มาแสดงนโยบายที่พวกเขาอยากให้เกิดขึ้นด้วยจึงเกิดเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าสภาเมืองคนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับซึ่งอธิบายง่ายๆเร็วๆก็คือเป็นพื้นที่ที่จะให้คนที่มีอายุตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
15 ถึง 35 ปีมาเสนอนโยบายอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะให้เกิดขึ้นครับแล้วก็มานำเสนอต่อทางทีมผู้บริหารแล้วก็นำไปผลักดันต่อกับแต่ละสำนักของกรุงเทพมหานครเพื่อให้สิ่งที่พวกเขาต้องการเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริงนั่นเองครับ
เราจะเข้าสู่การติดตามผลนโยบายที่มีทะเบียนบ้านนะครับ
อยู่กับพวกเรานโยบายทวงคืนพื้นที่การชุมนุมค่ะ การชุมนุมสาธารณะนะคะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ซึ่งถูกระบุไว้ในทั้งกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน แต่ด้วยผลพวงจากการยึดอำนาจทำให้มีการออกพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช 2558 เกิดขึ้นทำให้เสรีภาพในการชุมนุมนั้นเป็นไปได้อย่างจำกัด พื้นที่ในการชุมนุมอย่างเสรีในประเทศนี้แทบไม่หลงเหลืออยู่เลย คือจริงๆเนี่ยมีเยาวชนโดนดำเนินคดีทางการเมืองเนี่ย ประมาณ 200-300 รายในช่วงเวลาที่ 3 ปีที่ผ่านมา ซึ่ง เยาวชนพวกนี้ก็ต้องยอมรับเมื่อก่อนมันไม่มีพื้นที่ปลอดภัยจริงๆ ซึ่งเราก็มองว่าปัญหามันอาจจะยังไม่ถูกแก้ แต่อย่างน้อยเนี่ยเปิดพื้นที่ในการรับฟังพื้นที่ที่ปลอดภัยให้เขาอย่างน้อยออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วเนี่ยไม่ถูกกระสุนยางไม่ถูกแก๊สน้ำตาไม่ถูกดำเนินคดีอย่างน้อยพรบชุมนุมค่ะจริงๆก็อยากให้มันมีในทุกจังหวัดเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่ในสภาไม่ใช่ในสภากทมอย่างเดียวที่ถูกรับฟังไม่ใช่ในสภารัฐสภาอย่างเดียวที่ถูกรับฟังแต่ว่าการที่ภาคประชาชนหรือท้องถนนเนี่ยถูกรับฟังเนี่ยมันก็เป็นอีกกลไกหนึ่งในการแก้ปัญหาเหมือนกันใช่เรารู้สึกว่าการรับฟังมันไม่ควรหยุดแค่เส้นว่าแบบนอกสภาแล้วไม่รับฟังอะไรอย่างนี้ค่ะ
การชุมนุมเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
เพราะว่าเรื่องการชุมนุมเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องหา
เคยได้ยินคำว่าเด็กคืออนาคตของชาติแล้วใช่ไหมคะ ค่ะตัวพาเองก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งนะคะที่มีโอกาสนะคะในการนำเสนอนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเยาวชนก็จะเป็นเรื่องของการโอกาสการมีงานทำการเรียนต่อและสุขภาพจิตนะคะก็เลยทำให้เราเห็นปัญหาแล้วก็ได้รับฟังเสียงเยาวชนด้วยเช่นกันค่ะอีกทั้งพายังเป็น listener นะคะอาสาสมัครการรับฟังปัญหาที่ได้มีโอกาสนะคะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆเยาวชนด้วยกันค่ะ สำหรับพาคือสิ่งที่น่าเสียดายคือการที่คนที่มี จิตวิญญาณมีใจในการแบบ มุ่งไปสู่เป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วฝันอยู่ๆเขาก็หายไปเพราะว่าความเข้าใจของเขาเองอะไรทำนองเนี้ยค่ะเรารู้สึกว่าถ้าเรา support น้องๆให้ตรงจุดแล้วก็ชี้เป้าให้ถูกว่าอยู่ไปทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถึงเป้าแน่นอนอะพารู้สึกว่าแบบน้องเขาจะมีไฟตรงนั้นอะไปต่อแล้วก็ความฝันในการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆมันไม่จางหายไปจากรุ่นสู่รุ่นเลยทำนองนี้ด้วยอะค่ะ
แล้วนะครับก็คิดว่าถ้ามารวมพลังกันในการขับเคลื่อนก็น่าจะ ขยายวงกว้างได้มากขึ้นครับ วันนี้เราบอกว่าเรามีพื้นที่นู่นนั่นนี่มากมายเนี่ยแต่เด็กรู้สึกว่าไม่ belong เลยรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะพูด สิ่งที่เขาคิดได้ผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีพื้นที่ถูกไหมฮะจริงแล้วหัวใจตรงนี้ เราพยายามจะทำในทุกๆระดับนะครับอย่างเช่นในระดับโรงเรียนเนี่ยเราพยายามจะปลดพวกข้อจำกัดต่างๆที่ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยยกตัวอย่างเช่น เรื่องของทรงผมเรื่องของชุดนักเรียนหรือว่าการดูถูกการบูลลี่ต่างๆนะครับเราจะเห็นเลยว่าบางเรื่องเนี่ย มันพูดยากมากเลยนะถ้าอยู่ดีๆมันไม่มีสภาแบบเนี้ยมันจะไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้มาเจอกับสำนักที่เกี่ยวข้องไม่มีทางที่จะเจอผู้บริหารเลยนะครับไม่มีเวทีที่มันจะมีความหมายแบบนี้นะครับแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้เห็นแล้วก็ได้ฟังน้องคนนึงพูดว่าขอบคุณที่มีพื้นที่ปลอดภัยกับเขาผมว่านี่แหละคือ วัตถุประสงค์หลักของสภาเมืองคนรุ่นใหม่แล้วก็วัตถุประสงค์หลักของการสร้างการมีส่วนร่วมครับ
เสียงและบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เพิ่งรับชมไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นบรรยากาศของการประชุมอภิปรายกันในสภาเมืองคนรุ่นใหม่ก็จะเห็นครับว่าจะมีไอเดียกันที่หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการเมืองหรือว่าเรื่องของการพัฒนาองค์กรเยาวชนเองกันครับพี่นุ่นครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เท่าที่ได้ฟังเนี่ยก็แน่นอนนะในสภาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กๆเขาได้แสดงวิสัยทัศน์วิธีคิดต่างๆแต่วิธีจะเอาไปปฏิบัติเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีกลไกอะไรในการช่วยน้องๆบ้างมันมีสองคำที่ดิฉันได้ยินคือสภาเด็กกับสภาเมืองมันต่างกันไหมคะ
จริงๆแล้วอาจจะเป็นกลไกที่เกิดมาคู่ๆกันเลยก็ได้ครับอย่างสภาเด็กเนี่ยเราจะได้มาจากการเลือกตั้งของน้องๆเยาวชนในแต่ละเขตกรุงเทพมหานครครับก็จะได้เป็นตัวประธานสภาขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็นกระบอกเสียงสะท้อนประเด็นในแต่ละเขตย่อยๆนั่นเองนะครับส่วนสภาเมืองคนรุ่นใหม่อันนี้เป็นแพลตฟอร์มครับที่ให้ใครเลยให้ใครก็ได้เลยนะครับเข้ามานำเสนอนโยบายได้นะครับแล้วก็พูดในเชิงปัญหาภาพกว้างของกรุงเทพมหานครเสียมากกว่านะครับโดยตัวประเด็นความแตกต่างยังมีเรื่องรายละเอียดยิบย่อยอีกมากนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
QR Code แล้วก็เนื้อหาเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ The Active นะครับยังมีประเด็น Data อีกมากที่น่าสนใจติดตามเราได้ครับผม
คุณผู้ชมก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลยนะคะมีข้อมูลที่หลากหลายให้เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้วยล่ะค่ะทีนี้อย่างที่ถามไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเด็กๆเขาอยากจะลงมือทำจริงๆมันจะมีกลไกอะไรให้เขาสามารถเดินหน้าวิธีคิดที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยไปได้บ้างคะ
ใช่อย่างที่คุณนุ่นได้ยินไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีหลายน้องๆหลายทีมเลยที่อยากจะให้มีการเช่นเปิดพื้นที่ชุมนุมสาธารณะนะครับอย่างที่เขาได้พูดไปว่าตัวพรบการชุมนุมสาธารณะเมื่อปี 2558 ทำให้สิทธิและเสรีภาพในการชุมนุมของประชาชนคนไทยอาจจะถูกจำกัดไปอยู่บ้างครับดังนั้นแล้วนะครับตัวแทนของทีมก็เล่าให้ทางเราฟังนะครับว่าก่อนที่พวกเขาจะมาเรียกร้องบนถนนเนี่ยเขาก็เคยเคลื่อนไหวผ่านกลไกของหน่วยงานราชการมาก่อนนะครับแต่ก็พบว่ากลไกเหล่านี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ปัญหาที่ซับซ้อนของประชาชนคนไทยนะครับดังนั้นแล้วก็เพื่อให้การชุมนุมสาธารณะเหล่านี้เกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่เพียงแค่เสียงจะถูกรับฟังในสภาแต่ยังสามารถรับฟังได้บนท้องถนนได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ
ที่ผ่านมาเราอาจจะยังไม่เห็นหน้าตาหรือว่าบทบาทขององค์กรเยาวชนสักเท่าไหร่นะคะน้องภูเขาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตัวอย่างในการทำงานหรือวิธีการทำงานของน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยทำกันยังไง
ต้องฟังที่อีกทีมหนึ่งเลยครับชื่อว่าทีม BSIU นะครับตัวทีมนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะให้ทางกรุงเทพมหานครครับช่วยกันผลักดันเรื่องขององค์กรเยาวชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับตัวองค์กรเยาวชนนี้สะท้อนกับเราครับว่าเด็กๆรุ่นนี้มีความกล้าและก็มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมที่เขาเกิดมานะครับอยากให้สภาพแวดล้อมอะไรเล็กๆน้อยๆอยากจะเปลี่ยนแปลงก็สามารถสะท้อนไปถึงภาพรวมใหญ่ได้ครับแต่ว่าปัญหาก็คือเด็กเหล่านี้ครับอาจจะยังมี
ค่ะ
เรื่องของข้อจำกัดทางด้านเวลาครับเขายังต้องเรียนหนังสืออยู่บางคนก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของความพร้อมทางด้านจิตใจและร่างกายบางอย่างถ้าหากทางกทมเข้ามามีส่วนร่วมมาติดปีกให้กับองค์กรเยาวชนเหล่านี้พวกเขาก็จะสามารถสะท้อนเสียงแล้วก็นำเสนอนโยบายที่น่าสนใจเพิ่มเติมได้หลังจากนี้อีกต้นไปนะครับผม ครับผมจากที่ผ่านมานะครับเราอาจจะเห็นว่าตัวของบทบาทหน้าที่ขององค์กรเยาวชนคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามีหน้าตาอย่างไรนะครับวันนี้ทางรายการตรงประเด็นนะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพื้นที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับที่จะติดตามองค์กรเยาวชนที่มีชื่อว่า Student Reflect นะครับน้องๆพวกเขาเหล่านี้มีความกล้านะครับอยากที่จะเปิดพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียนให้เพื่อนๆของเขาอย่างที่ผ่านมาครับช่วงโควิดเด็กทุกคนต้องโดดเดี่ยวครับเรียนออนไลน์ลำพังหลายคนประสบปัญหาสุขภาพจิตดังนั้นแล้วพวกเขาก็ขออาสาที่จะมารับฟังเสียงของเพื่อนๆครับแล้วก็ไม่ใช่แค่รับฟังครับนำ Data นำข้อมูลเหล่านี้สะท้อนไปยังผู้อำนวยการสะท้อนไปยังผู้บริหารของโรงเรียนด้วยไปติดตามความต้องการและนโยบายของน้องๆทีม Student Reflect กันครับ
ก็จากการเสนอกับทางท่านผู้บริหารนะทางท่านผู้บริหารก็พร้อมรับปัญหา แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาซึ่งด้วยความที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนรัฐนะฮะการทำอะไรเนี่ยมันจะไม่ได้รวดเร็ว และที่สำคัญก็คือว่ามันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนเยอะ แล้วยิ่งโรงเรียนเราเนี่ยมัน มีความเป็นเฉพาะตัวด้วยความเป็นสวนกุหลาบ ดังนั้นเนี่ยมันมีวัฒนธรรมที่ในองค์กรที่ว่าบางทีเราทำด้านนี้ก็จะติดตรงหาตรงนั้นอย่างเงี้ยครับผมมันก็ยังต้องเดินกันต่อไป แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นไปได้ดีครับผมที่จะดีในขึ้นในอนาคตครับ ผมก็ยังหวังว่าคนรุ่นน้องเนี่ยจะยังมาร่วมกันส่งเสียง ร่วมนำเสนอปัญหา และที่สำคัญคือยังพร้อมที่จะเข้ามาต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราคาดหวังว่าโรงเรียนมันจะดีขึ้นได้ด้วยเสียงของนักเรียน เสียงนักเรียนเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเสียงซึ่งเราจะมองเป็นเสียงบริสุทธิ์หรือเสียงอะไรก็ตามเนี่ยแต่สำหรับผมผมยังยืนยันเสมอว่านักเรียนคือคนที่อยู่ในโรงเรียน เป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากระบบทั้งหมด และที่สำคัญคือเด็กก็เป็นคนที่มีส่วนร่วมในการอยู่ภายในโรงเรียนภายในสังคมหนึ่งฮะดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เราเองจะต้องมาพูดว่าไม่ควรหรือไม่ควรมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องควรจะส่งเสียงอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากให้ในห้องเรียนนะคะมี interaction มากขึ้น โดยที่พวกหนูอะค่ะเป็นองค์กรเยาวชน ซึ่งคิดว่าถ้าเกิดว่าพวกหนูสามารถ สื่อสารกับคุณครูภายในห้องที่ มีประสบการณ์มากกว่า แล้วก็มีconnection กับนักเรียนมากกว่าพวกเราเนี่ยค่ะ ก็เลยอยากให้ประสานคุณครูเนี่ยลงไปในห้องนะคะ ใช่ก็ให้มีแบบ interact กับนักเรียนในคลาสมากขึ้น คือรู้สึกว่ามี space ที่ให้พวกเราเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองได้ส่งเสียงออกไปอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีหน่วยงาน หรือว่ายังไม่ได้มีองค์กรหรือแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยรับข้อมูลของเราตรงนี้ค่ะ ไปกระจายแล้วก็ทำเป็นนโยบายพัฒนาสังคมต่อไปอะค่ะ ยังไม่มี
น้องทิ้งท้ายไว้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ยังไม่มีหน่วยงานไหนเอานโยบายเหล่านี้ไปทำจริงจังเลย แล้วเมื่อกี้ฟังเนี่ยการ reflect ของนักเรียนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เด็กๆได้เหมือนมีเวลาได้พูดความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งถ้าขยายผลไปที่โรงเรียนอื่นได้เนี่ยจะดีไม่น้อยเลยค่ะ
จริงๆ แล้วตัวของชมรม Student Reflect เนี่ยนะครับไม่ได้หยุดแค่โรงเรียนสวนกุหลาบนนท์เพียงอย่างเดียวนะครับเขาได้มีการร่วมมือกับทาง UNICEF นะครับกระจายโมเดลเหล่านี้ไปในอีกหลาย ๆ โรงเรียนเลย ทีนี้เราก็จะได้ข้อมูลของนักเรียนที่อาจจะเป็นทั้งเรื่องสุขภาพจิต เรื่องของปัญหาต่างๆ เรื่องของการเรียนพวกเขา สิ่งเหล่านี้เป็นเสียงที่สำคัญมาก ๆ เลย และเราจะสามารถออกแบบนโยบายได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าก็มีอีกเสียงหนึ่งครับของน้อง
ค่ะ
ๆ ที่เขาพูดเหมือนกันว่าปัญหาสุขภาพใจเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ นะครับ อย่างรายงานของยูนิเซฟนะครับก็บอกกับเรานะครับว่าวัยรุ่นไทยอายุ 10-19 ปี ประมาณ 1 ใน 7 คนเลยนะครับที่มีอาการผิดปกติทางจิตประสาทและอารมณ์
อืม
แล้วก็มีอีกสถิติหนึ่งครับที่น่าเป็นห่วงครับคือเรื่องของการฆ่าตัวตายกลายเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 3 ของวัยรุ่นไทยนั่นเองครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะความคาดหวังของผู้ปกครองเองก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะที่ทำให้เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยมีความเครียดมีความกังวล ก็เลยอยากจะรู้ว่าสุขภาพจิตของเด็กเนี่ยที่เด็กกำลังเตรียมที่จะทำกระบวนการเหล่านี้นะคะทางผู้ใหญ่หรือว่าคุณครูในโรงเรียนเนี่ยตอบรับดีหรือเปล่า
จริงๆ ต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นไปได้สวยเลยนะครับ อาจจะมีบางเรื่องที่เห็นไม่ลงรอยกัน แต่ก็เป็นเรื่องที่ถอยกันคนละก้าวได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางคุณครูผู้ใกล้ชิดนะครับ ก็สะท้อนมาครับว่า สุดท้ายแล้วนะครับ เบื้องต้นสุดเลยเด็กเขาอาจจะแค่ให้มีใครสักคนหนึ่งมารับฟังเขานะฮะส่วนปัญหาหรือนโยบายเนี่ยมันจะทำจริงได้ไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามต่ออีกทีหนึ่งเราลองไปฟังเสียงของคุณครูที่ใกล้ชิดกับเยาวชน และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบนนท์ครับ
คิดว่าไม่เป็นปัญหาและจริงๆ คิดว่าเป็นข้อดีด้วยซ้ำที่เด็กเองสะท้อนความต้องการของเขาให้เรารับรู้เพราะว่าบางทีเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเลยวัยเด็กมานานเนี่ยเราไม่เข้าใจว่า จริงๆแล้ววัยเด็กเขาต้องการอะไรนะครับการที่เด็กกล้าพูดกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยโรงเรียนยินดีแล้วก็พร้อมที่จะมาปรับจูนกันหรือมาคุยกันมาวางแนวทางร่วมกันด้วยซ้ำค่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนการที่เป็นผู้อำนวยการและคิดว่าจะนั่งอยู่เหนือคนอื่นแล้วก็ไม่ลงไปสัมผัสกับเด็กกับคุณครูบุคลากรแล้วก็ตลอดจนผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะยุคนี้ด้วยเป็นยุคที่การทำงานต้องร่วมมือกันต้องประสานกันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนเองหรือคุณครูหรือผู้ปกครองดังนั้นเราจะต้องเข้าถึงกลุ่มเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้นำมาวางแนวทางแล้วก็จัดการศึกษาได้ตรงตามความต้องการของทั้งเด็กและผู้ปกครอง
พอหลังโควิดมาครูว่าโลกออนไลน์หรืออะไรอ่ะเขามันแบ่งเวลาเด็กไปจากครอบครัว แล้วมันก็ทำให้การพูดคุยสัมพันธภาพอะไรมันลดลงนะ ครูว่าเด็กกลายเป็น ใช้โซเชียลเป็นที่ปรึกษามากกว่าครอบครัว คือจริง ๆ แล้วถ้าเราเรียนหลักจิตวิทยาเนาะอย่างพวกครูมันก็จะมีจิตวิทยาพื้นฐานจิตอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าบางทีเด็กแค่อยากให้มีคนฟังแค่นั้น ไม่ได้ต้องเสนอแนะอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ครูว่าเด็กเขา ไม่ไว้วางใจหรือว่าเขาไปวางใจคนนอก แล้วบางทีพอมันเจอเรื่องของการหลอกลวงการนู่นนี่หรือว่าเขาได้เจอเอง มันทำให้ความไว้วางใจต่อคนอื่นลดลง
อย่างที่ทางคุณครูและผู้อำนวยการได้กล่าวไปนะครับว่าปัญหาสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดังนั้นแล้วเราต้องเปิดใจและก็เปิดหูที่จะรับฟังเสียงของเยาวชนมากขึ้น เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะน้องภูเขาก็จะติดตามประเด็นนี้ต่อนะคะว่าสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยมีพัฒนาการมากขึ้นแค่ไหนสำหรับการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนด้วยค่ะ